วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรักษาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของเราให้อยู่กับเราได้นานที่สุดให้มันเสื่อมช้าที่สุดนั่นเองครับ ปกติแล้วรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับเขาจะประกันแบตของตัวรถอยู่แล้วครับ อย่าง Atto ทรีเนี่ยจะประกัน แปด ปีเนาะหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร อันใดอันหนึ่งถึงก่อน แต่มีข้อแม้ว่าแบตต้องเสื่อมต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าคุณใช้แบตแล้วมันแบตมันเสื่อมตอนปีที่ แปด เนี่ยอยู่ที่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเขาจะยังไม่ดูแลให้นะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นการใช้งานปกติ คลิปนี้อย่าหาว่าผมเวอร์นะครับ เป็นคำแนะนำเฉยๆครับ ใครจะทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้ เพราะปกติแล้วเราซื้อรถมาเพื่อใช้งานเนาะ แต่ถ้าทำตามนี้ได้ก็จะดีครับ เพราะราคาแบตตอนนี้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ผมจะพูดเรียงตามความสำคัญก่อนเลยนะครับ อันไหนที่ทำให้แบตเสื่อมเร็ว ผมจะพูดก่อนนะ เรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกที่จะทำให้แบตเราเสียหายได้เร็วที่สุดนั้นก็คือการใช้งานแบตเตอรี่ไปจนต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ทุกคนพยายามทำตามแบบนี้นะครับ อย่าให้มันต่ำกว่า ยี่สิบ ครับ ข้อต่อมาก็คือการชาร์จไฟด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge นั่นเองครับ การอัดไฟเข้ามาแรงๆเนี่ยมีผลต่อความร้อนของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งความร้อนเนี่ยทำให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมไว มันจะมีการเปลี่ยนปฏิกิริยาเคมีภายในแบตนะครับ ถึงแม้ว่าในระบบรถไฟฟ้าปัจจุบันจะมีระบบ cooling ที่ดีมากๆแล้ว แต่มันก็มีผลอยู่ดีครับ ข้อต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการชาร์จแบตทันทีหลังจากที่เราเพิ่งใช้งานรถมาครับ เพราะปกติแล้วเวลาเราใช้รถมาเนี่ยแบตมันจะมีความร้อนอยู่ รถไฟฟ้าปัจจุบันสามารถตั้งเวลาชาร์จได้ ผมแนะนำให้ชาร์จตอนกลางคืนที่อากาศมันไม่ร้อนแล้วนะครับ ของผมจะตั้งไว้ประมาณสี่ทุ่มนะ และตอนชาร์จไฟนั้น ผมแนะนำว่าควรคลายสายไฟอย่าให้มันขดกันเป็นม้วนแบบนี้นะครับ เราควรขึงให้มันตึงๆไว้ เพราะการที่มันขดอยู่มันเกิดกระแสนะครับ เกิดกระแสแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับ ข้อต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการจอดรถตากแดดนั่นเองครับ เวลาเราจอดรถตากแดดตรงพื้นถนนร้อนๆเนี่ยครับ มันจะทำให้แบตเนี่ยมีความร้อนสะสม รถบางรุ่นจะมีระบบ cooling ครับทำงานอัตโนมัติแม้เราจะดับเครื่องอยู่ อันนี้มันก็ดีนะครับ แต่ก็จะเกิดการใช้ไฟฟ้าในตัวแบตอยู่ดี แถมไม่พอถ้าตอนรถร้อนๆเนี่ยครับแล้วเรามาสตาร์ทรถแล้วขับออกไปเนี่ยครับแบตเตอรี่เนี่ยเวลาชาร์จก็ห้ามโดนความร้อน เวลาใช้งานก็ไม่ควรจะโดนความร้อนเหมือนกันทำให้แบตเสื่อมเร็วเช่นกันครับ ต่อมาก็คือหลีกเลี่ยงการชาร์จแบตด้วยหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับ หัวชาร์จฉุกเฉินเนี่ยปกติแล้วไฟมันจะต่ำมันมีผลกับแบตเตอรี่น้อยมาก แต่ที่มันจะทำปัญหาให้กับแบตเตอรี่ของเราก็คือการเสียบปลั๊กนั่นเองครับ เพราะการเสียบปลั๊กแบบนี้ครับมันไม่ได้มั่นคง มันอาจจะเกิดการ arc ได้ถ้าสมมุติถ้าปลั๊กเต้าที่เราเสียบเนี่ยมันไม่ดี หรือแม้แต่เกิดการเตะปลั๊กหรือหมามาโดน หรือแมวมาโดน ไฟตกไฟดับ หรือแม้กระทั่งการใช้ไฟเกินของสายไฟที่ต่อมาจากคัทเอาท์มีการแยกออกไปใช้ยังจุดอื่นแล้ว ต่อไปที่แอร์หรือไปที่อื่นก็แล้วแต่ มันมีการใช้ไฟเกินของสายไฟนั้นมันจะเกิดความร้อนครับ ซึ่งระบบการตัดไฟของตัวเนี้ยมันไม่มีเหมือน wall charge wall charge เนี่ยจะมีระบบตัดไฟถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ซึ่งมันไม่ปลอดภัยสำหรับแบตของเรานั่นเองครับ อย่างในรูปนะครับ ผมเดินทางมาเที่ยวที่บ้านตากับยาย และคราวนี้ผมจะใช้ที่ชาร์จฉุกเฉินมันใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ต่อสายดินไว้นั่นเองครับ มันขึ้น error เลยต้องช่วยกันติดตั้ง ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการชาร์จแบบนี้ ซึ่งวิธีการที่ชาร์จดีๆที่สุดก็คือ การชาร์จจาก wall charge นั่นเองครับ ข้อต่อมาก็คือ อย่าชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะเกิดความเครียดของแบตนั่นเองครับ ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยง แต่ถ้าไม่เลี่ยงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้มีผลน้อยมากๆ หลายคนถามว่าแล้วจะทำยังไงให้มันไม่ชาร์จถึง หนึ่งร้อย รถเดี๋ยวนี้สามารถตั้งได้นะครับ เราควรชาร์จอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าใน Atto ทรี หรือว่า Dolphin นะครับ ซึ่งมันจะต้องคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะยากนิดนึงนะ หรือถ้าใครใช้รถรุ่นอื่น สามารถสอบถามผมมาได้ ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Sunshiro Story ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว บ๊ายบาย จูบ